กราบสวัสดีผู้ติดตามช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผม YuGiTo กันอีกแล้ว และเราก็ยังอยู่กับเว็บ FG อะไรล่ะ VIP Shop นั่นเองนะครับผม หรือชื่อเต็มคือ VIP Stone Shop นั่นเองครับผมก็มีคนขอกันมาเยอะเราก็จะมาจัดให้นะครับผมวันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดของเว็บนี้ให้ทุกท่านนะครับผมก็ มา ใช้บริการกันเยอะนะครับผมแล้วก็กิจกรรมของ FG Shop ที่แจ้งกันไป เมื่อสักครู่นี้ก็ยังสามารถร่วมกันได้เรื่อยๆนะครับผมก็ยังมีระยะเวลาอยู่ก็สามารถสะสมกัน เรียกว่า สะสมเหมือนสะสมแต้มแล้วกันได้เรื่อยๆนะครับผมก็เราเลิกนอกเรื่องแล้วเราก็ไปแจกกันเลยดีกว่าครับก็ตอนนี้สินค้าก็มี การเพิ่มมาใหม่บ้างนะครับผมแล้วก็มีลดมีเพิ่มบ้างนะครับผม ก็ สำหรับ การเติมเงินนะครับผมก็ท่านใดที่ต้องการจะเติมเครดิตเพิ่มนะครับผมก็ ทำเหมือนเดิมครับใส่ลิงก์ของซองอังเปา TrueMoney Wallet ไว้ตรงนี้แล้วกดทำรายการนะครับผมก็ลิงก์ก็จะเข้า ทันทีเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเรียกว่าไง สำหรับโค้ด นะครับผม ก็คือ <coughs> VIP ขีด R ใหญ่ Y ใหญ่ U ใหญ่ N ใหญ่ 9 นะครับผมอีกครั้งนะครับผม VIP ขีด R ใหญ่ <coughs> Y ใหญ่ U ใหญ่ N ใหญ่แล้วก็ 9 นะครับผมขอโทษนะครับพอดีเสียงมัน แหบนะครับผมก็ขอโทษนะครับผมพอดียังไม่หายไข้นะครับผม ก็ตอนนี้ท่านใดที่ต้องการแบบมาลุ้นเพชร Free Fire ก็สามารถลุ้นได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายเจอกัน